สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพี่ยะค่ะ คุณครู Robeeyah Mabuwa นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะนำเด็กๆ ขึ้นบทที่ เจ็ด กันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะทางโซดาสตูดิโอก็จะมาสอนเรื่องความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมค่ะ อ่ะทีนี้ การหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราสามารถทำได้โดยนำความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งสามด้านมาบวกกัน อ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าความยาวรอบรูปก็คือต้องเอาความยาวของ รอบรูปสามเหลี่ยมเลย ก็คือด้านแต่ละด้านเนี่ยมาบวกกัน อ่ะก็ไม่ยากนะคะเรื่องนี้ เราก็ มาลองทำกันเลยค่ะ ก็จะมีตัวอย่างอันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูสี่ข้อนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม ดี เอ ซี อ่ารูปสามเหลี่ยม ดี เอ ซี ซึ่งความยาวของด้านแต่ละด้านเนี่ยก็ ระบุมาให้ชัดเจนนะคะว่ายาวสามเซนติเมตร ด้านด้าน เอ ดี เนี่ยยาวสามเซนติเมตร ด้าน เอ ซี ยาวสี่เซนติเมตร ด้าน ซี ดี ยาว สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือแค่ นำมาบวกกันแค่นั้นเองนะคะ ก็เขียนเลยความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม ก็เท่ากับ สามบวกสี่บวก สามจุดห้า อ่ะได้เท่าไหร่ สามบวกสี่ได้อะไรคะ ได้เจ็ด เจ็ดบวก สามจุดห้า ก็จะได้ สิบจุดห้า ก็ สิบจุดห้า หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เขียนสมจุดก็ได้ค่ะ นี่ก็ไม่ยากไม่ยากง่ายค่ะ ต่อมา รูปที่สอง สามเหลี่ยม ที เอ็ม บี ก็ให้ความยาวของด้านแต่ละด้านมาแล้วนะคะ ก็คือยาว สามจุดสอง เซนติเมตร ทุกด้านเลย อ่ะ ก็มาเขียนเลยความยาว รอบรูป สามเหลี่ยม เท่ากับ สามจุดสอง บวกกันสามตัว อ่ะ สามจุดสอง บวก สามจุดสอง บวก สามจุดสอง ได้เท่าไหร่ ก็จะได้ เก้าจุดหก นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร บางคนถามเลขซ้ำกันสามตัว หนูเอาสามมาคูณกับ สามจุดสอง ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ใช้สามคูณกับ สามจุดสอง ก็ได้ สามคืออะไร สามคือจำนวนด้านของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ส่วน สามจุดสอง ก็คือเป็นความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งเราจะใช้วิธีนี้ได้ก็ต่อเมื่อความยาวของด้านทุกด้านเนี่ยต้องยาวเท่ากันเนาะ หรืออ่ะหรือไว้ให้ก็ได้ หรือเราจะใช้ สามคูณกับ สามจุดสอง ก็ได้เหมือนกันเนาะ ได้คำตอบ เก้าจุดหก เช่นกันค่ะ แต่ถ้าด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันอย่างรูปแรกใช้แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องดูความยาวด้วย แต่ละด้านเนี่ยต้องเท่ากันถึงจะใช้ สาม คูณความยาวของด้านแต่ละด้านได้นะคะ อ่ะ ต่อมา รูปที่สาม สามเหลี่ยมอะไรเนี่ย สามเหลี่ยม เค อาร์ พี อ่ะ ก็แต่ละด้านนี่ก็ไม่เท่ากัน อ่ะ มีเท่ากันสองด้าน มีด้าน เค อาร์ กับด้าน อาร์ พี นะคะ ที่ยาว สาม เซนติเมตรเท่ากัน อ่า นี่ก็จะมี มีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวจะบอกนะคะ เราจะใช้วิธีการบวกตามปกติก่อน ความยาว รอบรูปสามเหลี่ยม ก็เอามาบวกกันเลยด้านแต่ด้านนะคะ ก็สามบวกสามบวกห้าจุดสาม ก็สามบวกสามได้หกนะคะ หกบวกห้าจุดสามก็จะได้สิบเอ็ดจุดสามเซนติเมตร มีด้านยาวเท่ากันสองด้านเลขซ้ำกัน ใช้เป็นสองคูณสามแทนสามบวกสามได้ไหม ได้ค่ะ หรือ สองคูณสามแต่ต้องใส่วงเล็บด้วยนะแบบนี้นะคะ บวก ห้าจุดสาม คำตอบที่ได้มาก็เท่ากันเลยค่ะ ได้ สิบเอ็ดจุดสาม เหมือนกัน เอาวิธีนี้ไปใช้กับข้อหนึ่งได้ไหม เนี่ยแบบนี้ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะข้อหนึ่งเนี่ยความยาวแต่ละด้านมันไม่เท่ากันเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าข้อที่สามเนี่ยมีด้านสองด้านที่ยาวเท่ากัน เราจะก็จะใช้สอง สองนี่ก็คือจำนวนด้านคือสองด้าน คูณสาม สามคืออะไร สามก็คือความยาวของด้านเนี่ยยาวสามเซนติเมตรนะคะ ก็ต้องวิธีนี้ใช้ได้ในกรณีที่มีความยาวของด้านเท่ากันสองด้าน ถึงจะใช้สองคูณความยาวด้าน แล้วก็บวกด้านที่เหลือได้นะคะ อ่ะ ต่อมาในกรณีที่ ที่ให้ความยาวรอบรูปมาแล้ว แล้วก็ให้ความยาวของด้านมาสองด้าน แล้วก็ให้หาด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ เช่น รูปสามเหลี่ยม x y z มีความยาวรอบรูป สิบหก เซนติเมตร จงหาความยาวของด้าน x z คือนี้ให้หาด้านนี้นี่ยาวเท่าไหร่นะคะ ให้มาโดยรอบแล้วนะคะว่ายาว สิบหก อ่ะ เรามาดูกัน ความยาว รอบรูป รอบรูปสามเหลี่ยม x y z อ่ะ ความยาวรอบรูปนี้มันเกิดจากความยาวของด้านแต่ละด้านบวกกันใช่ไหมคะ อ่ะ เรา สามเส้นนี้คือด้าน y z เนาะ อ่ะ เราเขียนกันเลย y z บวกกับด้านอะไรคะ ด้าน x y หรือด้าน y x ก็ได้ อ่ะ ด้าน y x บวกกับด้านอะไรคะ x z อ่ะ ทีนี้ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม x y z ให้มาแล้ว สิบหก ใช่ไหม เราก็ใส่ตรงนี้ สิบหก ต่อมาด้าน y z เรารู้ไหม รู้นะคะ คือ สาม ด้าน y x รู้ไหม รู้ค่ะ คืออะไรคะ คือ ห้า ค่ะ ด้าน x z รู้ไหม ไม่รู้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเขาให้เราหาใช่ไหมคะ นี่ จงหาความยาวของด้าน x z ติดด้าน x z ไว้ก่อนนะคะ สามบวกห้าได้แปด ด้าน x z ก็ติดไว้แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ อยากทราบว่าด้าน x z เนี่ย มันยาวเท่าไหร่นะคะ เราต้อง กำจัดแปดนะคะ โดยการ โดยการนำแปดเนี่ย ตัวเลขเนี่ย ย้ายไปฝั่งตัวเลขเนาะ นำแปด มาลบทั้งสองข้าง ก็คือนำแปดลบเข้าไปทั้งสองข้างนะคะ นำแปดมาลบ ทั้งสองข้าง ก็จะได้ ทั้งสองข้างคือทั้งสองข้างของของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ สิบหกลบแปด ด้านนี้ก็โจทย์เนี่ยเหมือนเดิมเลย แต่ก็ต้องเพิ่มลบแปดเข้าไปแบบนี้เนาะ เพราะเขาสั่งให้เอาแปดมาลบทั้งสองข้าง อ่ะทีนี้ฝั่งเนี้ยสิบหกลบออกแปดก็จะเหลืออะไรคะ ก็จะเหลือแปดใช่ไหม ส่วนฝั่งนี้ แปดกับลบแปด แปดลบแปดก็เหลืออะไรคะ เหลือศูนย์ใช่ไหม เราก็จะเหลือแค่ด้านอะไรคะ ด้าน x z ที่เราต้องการหา อ่ะ ทีนี้ได้คำตอบแล้วว่าด้าน x z ยาวเท่าไหร่คะ ยาวแปดเซนติเมตรนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็ ให้ตัวอย่างเผื่อไว้นะคะ เผื่อไปเจอโจทย์ หรือคำถามอะไรในลักษณะนี้เนาะ เราจะได้ทำได้ มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหม โดยไม่ต้องทำแบบนี้ มีค่ะ ทำยังไงคะ เอา สิบหก ลบออกด้วย ด้วยด้านที่เราทราบ ก็จะ ทราบด้านที่โจทย์ถาม อ่ะ สิบหก ลบออกด้วยอะไรมั่งคะ ลบออกด้วยห้า ลบออกด้วยสาม แบบนี้ก็จะได้สิบหกลบแปด ก็จะได้แปดก็จะได้ความยาวของด้าน เอ็กซ์ แซด แหละแปดซม อันนี้ก็คือหาคำตอบแบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆอย่างนี้แต่ถ้าแสดงวิธีโดยละเอียดก็จะแบบนี้ค่ะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม อ่ะหายังไงหาได้โดยการนำความยาวของด้านแต่ละด้านเนี่ยทั้งสามด้านมาบวกกันก็จะเป็นความยาวของรอบรูปสามเหลี่ยมแล้วค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่องความยาวของ รูปสามเหลี่ยมทางโซดาสตูดิโอก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
อะไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้บทที่เจ็ดการหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะคุณครูก็คิดว่าไม่ยากเลยนะคะแต่เด็กๆจะต้องจำเคล็ดลับที่คุณครูสรุปให้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีความสุขมีความเก่งมีความดีต้องที่นี่โรงเรียนอนุบาลรือเสาะอนุบาลรือเสาะขอบคุณค่ะ